Supergirl Woman of Tomorrow กันซะหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นคำถามที่ตั้งขึ้นมานะครับว่ามันแปลกไหมครับ ถ้ามีหนังสักเรื่องที่ดัน cast นักแสดงมาก่อนผู้กำกับนะฮะ นี่คือคำถามที่พี่แมทธิววอนนะฮะผู้กำกับ Kingsman แล้วก็ล่าสุดคืออาร์ไกถามขึ้นมานะครับเกี่ยวกับบทของ Supergirl นะที่ cast มาตั้งแต่หนังยังไม่มีผู้กำกับ แล้วก็บท ของ Supergirl Woman of Tomorrow เนี่ยยังไม่เสร็จเสียด้วยซ้ำนะครับ โดยแกก็ออกตัวก่อนนะว่าแกเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ James Gunn หรือไม่มีปัญหาอะไรกับน้องมิลลี่ที่มารับบท Supergirl นะ คือแกพูดบอกเฮ้ย James Gunn แกก็ respect แล้วก็น้องมิลลี่เนี่ยแกก็เคยจีบมาร่วมงานด้วย แต่น้องมิลลี่ไม่ทำคือแกก็แบบว่าเฮ้ยสองคนเนี่ยแม่งมหัศจรรย์มาก แกไม่ได้ว่าสองคนนั้น แต่แกมองในเชิงของ process การทำงานว่าสำหรับตัวแกแล้วอะถ้าหนังเรื่องนึงมันมี cast นักแสดงมาก่อน มันดูแปลกประหลาดไปซะหน่อย แล้วแกก็บอกว่าแกเคยถูกทาบทามไปกำกับ The Flash นะ แต่พอคุยกันไม่รู้เรื่องว่าเฮ้ยมันต้องใช้นักแสดงคนเดิมที่ cast มาแล้ว recast อะไรไม่ได้แกก็เลยโบกมือลาโปรเจกต์อันนี้ไป แล้ว process ปกติเป็นยังไง หลายๆคนจะต้องถามได้เลยว่าเฮ้ยถ้านักแสดงมาก่อนมันผิดปกติ แล้ว process การทำหนังปกติเป็นยังไง เท่าที่ผมเคยอ่านมา เท่าที่ผมเคยผ่านหูผ่านตามาทุกคนนะทุกคน ไม่ใช่ว่าผมเคยอยู่ในการทำหนังจริงๆนะ ไม่เคยนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วโปรเจกต์พวกนี้มันจะเริ่มจากในฐานะของคนที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยเขาก็เหมือนว่าเขาจะต้องไปหาวัตถุดิบมาทำวัตถุดิบที่ว่าเลยคือบางทีอาจจะเป็นบทหนังที่มีการเขียนมาอยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นแค่ไอเดียเกี่ยวกับหนังนั้น เช่น คนออกตามล่าหมีตัวหนึ่งออกตามล่าหมีตัวหนึ่งอาจจะเป็นไอเดีย อาจจะเป็นนิยาย อาจจะเป็นเรื่องจริง แล้วคนคนนั้นเนี่ยไปจ้างมือเขียนบทเข้ามาให้มันเป็นบทบทหนึ่งเป็นร่างที่หนึ่งเป็น draft ที่หนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วถ้ารู้สึกว่า draft ที่หนึ่งโอเคแล้วเนี่ยเขาก็ค่อยเอา draft ที่หนึ่งเนี่ยไปจีบผู้กำกับต่างๆ หรือบางทีแล้ว มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะว่าไอผู้อำนวยการสร้างก็เป็นผู้กำกับด้วย หรือผู้อำนวยการสร้างก็เป็นมือเขียนบทด้วยมันอาจจะควบตำแหน่งก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันต้องเริ่มจากผู้อำนวยการสร้างแล้วไปตามหาผู้กำกับ แล้วไปถึงผู้กำกับแล้วค่อยเป็นทีมงานต่างๆ มีการ cast ตากล้องนู่นนั่นนี่แล้วค่อยมาเป็นนักแสดง ถามว่าทำไม process มันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นผู้กำกับก่อนทำไมมันเป็นตำแหน่งอื่นไม่ได้หรอทำไมต้องมาเป็นผู้กำกับเลย เพราะว่าภาพยนตร์แล้วท้ายที่สุดแล้วมันคือ vision หรือ สิ่งที่อยู่ในหัวของผู้กำกับที่ถูกถ่ายทอดออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึกที่อยู่ในขั้นตอนของการสร้างมันคือ วิธีคิดของผู้กำกับ เพราะว่าบทเนี่ยมันเป็นแค่ตัวหนังสือนะทุกคน มันเป็นแค่ตัวหนังสือ เขียนว่าเขาแสดงหน้าโกรธมหันศาลภาพอยู่ข้างนอกร้าน แสดงสีหน้าโกรธพูดว่าอย่างนี้ แต่คนที่จะทำให้ตัวหนังสือนั้น กลายมาเป็นหน้าตาหรือแตกช็อตออกมาว่าต้องถ่ายมุมนี้มุมนั่นมุมเนิ่นคือใครคือผู้กำกับ เพราะฉะนั้นผู้กำกับสำหรับหนังนะผมไม่รวมซีรีส์นะเพราะซีรีส์เนี่ยมันกำกับหลายคนมันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับหนังแล้วอ่ะผู้กำกับ คือตรงกลางมากที่สุด แล้วผู้กำกับเนี่ยเขาก็จะเอาไอเดียของเขาเนี่ยไปติดต่อคนต่างๆเฮ้ยตากล้องผมจะทำหนังแบบนี้คุณจะถ่ายแบบนี้อยากทำแบบเนี้ย คุณโอเคไหมที่จะมาทำงานกับผมแต่ต้องบอกเฮ้ยโอเคทำได้ผมลุยกับคุณ นักแสดงเองก็เหมือนกันเพราะนักแสดงเองก็ต้อง มาอยู่กับไอเดียผู้กำกับว่าผู้กำกับเนี่ยเขามองตัวละครที่เป็นแค่บทตัวหนังสือเนี่ย หน้าตายังไง acting ยังไงแล้วคนที่มาเล่นมา test บทอะ acting ได้ตรงกับสิ่งที่ตัวหนังสือหรือจินตนาการเขาไว้ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยมีการ cast เยอะแยะมากมายหรือบางทีผู้กำกับแม่งแบบ แม่งยังไม่ได้มีแบบเป็นเค้าโครงแบบแน่นอนก็ได้เป็นแบบภาพมัวๆมาอย่างเงี้ยเอ้ยยังไม่แน่ใจแล้วก็ดูการแสดงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งนักแสดงแต่ละคนมา cast ก็จะแบบว่าเล่นตัวละครเดียวกันแต่เล่นแตกต่างกันทุกๆเขาก็เจอคนที่ใช่แล้วก็ออกมาเพราะฉะนั้น ถามว่ามัน make sense ไหม ในเชิงของ process การทำงานที่จะมีนักแสดง มาก่อนผู้กำกับ ก็บอกตามตรงเลยว่ามันไม่ make sense และมันก็แปลกประหลาดว่าถ้าเอ้าแล้วนักแสดงคนนี้ ไม่ใช่ในอยู่ในบทหรือผู้กำกับที่มารับรู้สึก คนนี้แม่งยังไม่ค่อยใช่แล้วจะยังไงแล้วจะออกมาเป็นภาพยนตร์ที่ดีหรือหนังที่ดีได้หรอในเมื่อบทที่ผู้กำกับจินตนาการกับนักแสดงคนนี้แม่งไปคนละทางกันอ้าวแล้วมันยังไง หรือผู้กำกับต้องมาตามหาต้องหาคนที่รู้สึกว่าจะมาตีความน้องคนนี้ให้เป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ลซูเปอร์ตัวอะไรก็ตามได้หรอ มันก็ดูแปลกประหลาดไปซะหน่อยแต่ถามว่า DCU James Gunn น้องมิลลิเป็นคนแรกที่เข้ามาสู่ในระบบของการที่แบบได้นักแสดงมาก่อนที่จะมีผู้กำกับหรือเปล่าก็ไม่ใช่เนาะ หนังอย่างเจมส์บอนด์ตั้งแต่อดีตมีมากี่ภาคก็ได้นักแสดง cast ภาคนึงก็เล่นได้หลายอันนักแสดงที่ผู้กำกับที่เข้ามาก็ต้องทำตาม visual หรือสิ่งที่คนอื่น cast มาแล้วเท่านั้น หรืออีกกรณีหนึ่งหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเวลก็เหมือนกัน แชดวิก บอสแมนเนี่ยถูก cast มาเล่นในกัปตันอเมริกา Civil War ก่อนที่ไรอันคูเกอร์จะได้มากำกับ Black Panther ซะอีกเพราะฉะนั้นกระบวนการ cast ก็เกิดขึ้นก่อนที่ผู้กำกับจะมี ก็เหมือนเกิดขึ้นไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ถามว่า มันประหลาดไหม มันก็ประหลาดอยู่ดีนะ มันไม่ได้ลดความแปลกประหลาดแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ขั้นตอนการสร้างเนี่ยมันดู ดีขึ้นแต่อย่างใดสำหรับผมแล้วอ่ะ ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นข้อเสียของจักรวาลมาเวลมาอย่างเนิ่นนาน ผู้กำกับบางคนไม่อยากทำงานกับนักแสดงนี้หรืออ่านบทแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แนวทางที่ฉันต้องการแต่ว่าก็ไม่มีทางเลือก มันก็ติดหล่มที่เราอาจจะไปกับนักแสดงที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่เข้ากับโทนหรือทิศทางที่เราอยากจะไปส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำอะไรก็ปกติบางทีแบบเปลี่ยนผู้กำกับบางทีก็เปลี่ยนนักแสดงไปด้วย recast ไปด้วยเลยก็มีถ้าเป็นหนังปกติแต่พอเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เป็นหนังจักรวาลเนี่ยที่มันต้องการความต่อเนื่องเป็นสำคัญเนี่ย มันก็จะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้คืออันเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ James Gunn นะอันนี้ผมพูดอย่างตรงไปตรงมานะ แต่ผมอะรู้สึกว่า James Gunn อะไม่เคยพูดหรือไม่เคยทวีตไม่เคยบอกว่า Supergirl เนี่ยจะอยู่ใน Superman Legacy นะคือถ้าเคยพูดผมขออภัยนะแต่เท่าที่ผมไป search หาข้อมูลมาแกไม่เคยบอกว่า Supergirl จะอยู่ใน Superman Legacy หรือแม้แต่ ตัวละครที่แก cast มาคนไหนจะอยู่ใน Superman Legacy บ้างแกไม่เคยพูดเลยนะแกเหมือนแค่มาประกาศ cast เฉยๆหรือมีข่าวออกเฉยๆแล้วทุกคนก็ assume ทุกคนก็เดาว่าเฮ้ยมันต้องโผล่ใน Superman Legacy แน่เลยเพราะแกจะกำกับ Superman Legacy และแก cast มาแล้ว แต่ผมอ่ะมีความรู้สึกว่าแกกำลังที่จะ cast นักแสดง หรือตัวละครหลักๆที่จะเป็นตัวละครพื้นฐานสำหรับจักรวาลใหม่ของแก แกจะ cast เองทั้งหมดคือเหมือนกับว่าแกไม่ปล่อยมือที่จะให้แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรว่ะเดี๋ยวผู้กำกับเรื่องนั้นเขาไป cast ของเขาเองไม่ได้กู cast รอไว้ก่อนแล้วถ้าใครตรงกับ vision ของกูมึงเอารับได้ว่าบทอันนี้นักแสดงคนนี้เล่นมึงเล่นเพราะว่าผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มา James Gunn แกบอกว่าสำหรับแกซูเปอร์เกิร์ลมิลลี่คือนักแสดงที่แบบแกวางไว้เป็นอันดับหนึ่งเลยว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็จะไม่ใช่ process ธรรมดาแต่เป็นการจิ้มนิ้วเลือกจาก James Gunn ด้วยตัวของแกเองตรงเนี้ยผมเป็นห่วงเพราะว่าผมจำได้ว่าช่วงแรกๆที่ผมตื่นเต้นกับโปรเจกต์ DCU มากๆเลยคือการที่ James Gunn ออกมาบอกว่าเฮ้ยผมจะให้อิสระกับผู้กำกับในแบบที่ Marvel ไม่เคยให้คือเขาไม่ได้พูดชื่อ Marvel นะแต่หมายความว่าผมจะให้อิสระกับผู้กำกับแบบที่แบบว่าไม่มีจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ไหนเลยเคยให้มาแต่ผ่านมาไม่กี่เดือน พี่ก็เล่น cast นักแสดงนำนักแสดงหลักของหนังเรื่องอื่นซะแล้วแล้วมันจะให้อิสรภาพกับผู้กำกับ แบบที่พี่พูดไว้วันแรกที่พี่เข้ามาหรือเปล่า หรือพี่เข้าใจแล้วว่าการสร้างจักรวาล มันไม่ง่ายนะที่จะให้อิสระผู้กำกับในแต่ละคนพี่กลายเป็นสิ่งที่พี่ไม่ต้องการเป็นพี่กลายเป็นเควินไฟกี้ copy paste มาหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมเริ่มเป็นห่วงขึ้นมาเล็กๆนะครับอันนี้พูดเลยว่าเล็กๆนะไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายแต่รู้สึก มันออกจะแม่งแม่งจากวันแรกที่เข้ามาพร้อมด้วยพลังงานพร้อมด้วยอิสรภาพนะเวลานี้มัน ความว่าอิสรภาพมันเริ่มจะหายไปแล้วหรือเปล่านะคุณเม็กซ์บอกว่าเหมือนกับ ชาแซมแน่ๆที่แกไม่พอใจนักแสดงชาแซมแกก็บ่นว่าร่างเด็กร่างโตมีความต่างกันมากเกินไปมาทั้งสองภาคหรอเขา cast ก่อนผู้กำกับหรออันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่มีความรู้เลยเรื่องนี้นะครับคุณชานรงค์บอกว่าผู้กำกับบางคนไม่ได้ยืดหยุ่นพอไม่ใช่นักแสดงที่ตัวเองวาดภาพไว้ในหัวก็ทำให้กำกับแบบไม่เชื่อว่านักแสดงเป็นตัวละครนั้นและความไม่เชื่อจะถูกส่งต่อมาที่ผู้ชมด้วยก็ มีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับนักแสดงเหมือนกันก็คือ Fantastic Four ภาคที่มัน Fan Four Stick อ่ะอันนั้นก็เหมือนกับว่าแบบนักแสดงบางคนที่ค่ายเลือกมากับที่ผู้กำกับเลือกมามันไม่ตรงกันนะสุดท้ายแล้ว เหมือน จะทำให้จอร์จแทงเขามีปัญหานักแสดง ในประเด็นนี้เลยนะครับ